สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทชื่อหนึ่งที่ผมว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลมากๆ ในโลกเทคโนโลยีเลยนะครับ ชื่อว่า SoftBank ครับ มาจากญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่า เอ๊ะ บริษัทนี้เขาคือใครทำอะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงแบบว่ากุมอำนาจในโลกเทคได้ขนาดนี้ ทั้งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินชื่อเขาบ่อยๆ
ใช่ค่ะ ก็เป็นชื่อที่อาจจะไม่คุ้นจริง ๆ แต่ว่าบทบาทนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ SoftBank เนี่ย คือเป็นบริษัท Holding ค่ะ เป็น Investment Holding Company คนก่อตั้งชื่อ Masayoshi Son คือเขาไม่ได้สร้างผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีเองโดยตรงนะคะ แต่จะเน้นไปที่การลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกเลยค่ะ
อ๋อ คือเป็นนักลงทุนรายใหญ่ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทั้ง AI หุ่นยนต์ e-commerce โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล คือแบบเหมือนเป็นผู้เล่นอยู่หลังฉาก คอยขับเคลื่อนวงการอยู่เงียบ ๆ แต่ทรงพลังมากค่ะ
แล้วที่ทำให้ SoftBank เขาโดดเด่นมาก ๆ เนี่ย คือเรื่องกองทุน Vision Fund ใช่ไหมครับ ที่ได้ยินมาว่า โอ้โห ใหญ่มาก
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญเลย กองทุน Vision Fund นี่เคยได้ชื่อว่าเป็นกองทุน Venture Capital ด้าน Tech ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ ตอน Vision Fund 1เนี่ยระดมทุนได้93,000 ล้านดอลลาร์ เยอะมาก
โอ้โห เยอะจริง ๆ ครับ
ค่ะ มีนักลงทุนรายใหญ่ ๆ อย่างกองทุนความมั่งคั่งของซาอุ ที่เราเรียกว่า PIF นะคะ หรือแม้แต่ Apple Qualcomm ก็มาร่วมลงทุนด้วย เป้าหมายหลักของเขาที่คุณซนเขาตั้งไว้คือ สิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติข้อมูลข่าวสารเพื่อความสุขของทุกคนนะคะ เขาอยากใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนเรื่องนี้
น่าสนใจครับ จากตอนแรกที่บอกว่าเขาเริ่มจากการเป็นแค่คนขายซอฟต์แวร์ปี 1981 แล้วก็ไปทำนิตยสารคอมพิวเตอร์ อะไรทำให้เขาก้าวกระโดดมาเป็นนักลงทุนระดับโลกได้ขนาดนี้ครับ มีจุดเปลี่ยนอะไรสำคัญสำคัญไหม
จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เลยนะคะ คือวิสัยทัศน์ของคุณซน ในยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังบูมมาก ๆ เขามองขาดค่ะ ตัดสินใจลงทุนใน Yahoo Japan แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการลงทุนใน Alibaba ค่ะ อันนี้เป็นตำนานเลยนะ
อ๋อ ใช่ใช่ผมเคยได้ยินเรื่องอาลีบาบานี่แหละ
ค่ะ ตอนนั้นลงทุนไปแค่ 20 ล้านดอลลาร์เองนะคะ แต่พอ Alibaba เข้าตลาดหลักทรัพย์นี่ โอ้โห เงินก้อนนั้นมันงอกเงยเป็นหมื่นล้านเหรียญเลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ แค่ 20 ล้านกลายเป็นหมื่นล้าน
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะคะ แต่มันพิสูจน์สายตาความกล้าของคุณซนด้วยค่ะ
แล้วความสำเร็จจากอาลีบาบานี้ก็คงเป็นใบเบิกทางให้เขาขยายอาณาจักรต่อไปอีกเยอะเลยสิครับ
แน่นอนค่ะ เขาก็ไปต่อยอดธุรกิจโทรคมนาคม ซื้อ Vodafone Japan มาทำเป็น SoftBank Mobile ซึ่งตอนนี้ก็เป็นผู้ให้บริการมือถือรายใหญ่อันดับ 3 ในญี่ปุ่นเลยนะคะ
แล้วก็มีการซื้อกิจการใหญ่ ๆ ในต่างประเทศด้วย อย่าง Sprint ในอเมริกา
ใช่ค่ะ ซื้อ Sprint แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ อีกอันคือ ARM Holdings ค่ะ บริษัทออกแบบชิปของอังกฤษ
ARM นี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพราะชิปเขาอยู่ในมือถือ แท็บเล็ต อุปกรณ์ IoT คือแทบทุกอย่างเลย การที่ SoftBank ถือหุ้นใหญ่ใน ARM นี่คือมีอิทธิพลสูงมากเลยสิครับ
สูงมากค่ะ เรียกว่าอยู่ในห่วงโซ่อุปทานเทคโนโลยีระดับโครงสร้างพื้นฐานเลย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของ Vision Fund ที่เขาเรียกว่า Cluster of Number One ด้วยนะคะ
Cluster of Number One เป็นยังไงเหรอครับ กลยุทธ์นี้
อ๋อ แนวคิดคือเขาจะลงทุนในบริษัทที่เป็นผู้นำหรือว่ามีแววจะเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในแต่ละอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็สนับสนุนให้บริษัทในพอร์ตเหล่านี้แบบว่าทำงานร่วมกันช่วยเหลือกันสร้าง synergy นะคะ
อ๋อ เหมือนสร้างเป็นเครือข่ายขึ้นมา
ใช่ค่ะ สร้างเครือข่ายสร้าง Ecosystem ของตัวเอง ลองนึกภาพนะคะ เขามีทั้ง e-commerce อย่าง Coupang ในเกาหลี มี ride hailing อย่าง DiDi ในจีน มีเยอะมากค่ะ รวมๆแล้วเนี่ย ในพอร์ตของ Vision Fund มีบริษัทเป็นร้อยๆ เลยนะคะ น่าจะเกิน 450 บริษัทแล้ว
โอ้โห เยอะมากจริง ๆ ครับ เป็นเครือข่ายอิทธิพลที่ใหญ่มาก แต่เส้นทางของ SoftBank ก็คงไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลาใช่ไหมครับ เห็นว่ามีช่วงที่ท้าทายหนัก ๆ เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีแน่นอนที่ดัง ๆ เลยก็คือกรณีของ WeWork อันนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก แล้วก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงเลยค่ะ
ครับ แล้วตัวกองทุน Vision Fund เองก็เหมือนเคยขาดทุนหนัก ๆ ด้วย
ใช่ค่ะ มีช่วงที่ตลาดผันผวนหนัก ๆ แล้วก็การลงทุนบางอย่างมันไม่เป็นไปตามคาด ก็ทำให้ Vision Fund ขาดทุนเป็นสถิติเลย อย่างปีงบประมาณ 2022 ตอนนั้นขาดทุนไปตั้ง 3.2 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะ
โอ้โห เยอะมากนะครับ
ค่ะ ทำให้เขาต้องปรับตัวเยอะเลย มีการขายสินทรัพย์บางส่วนออกไป อย่างเช่นขายหุ้น Uber ที่เคยถือไว้จนหมดเลย ขาย Fortress Investment Group ซึ่งเป็นบริษัทจัดการลงทุน แล้วก็มีขายธุรกิจพลังงาน SB Energy ด้วยค่ะ
ก็เป็นการปรับพอร์ตครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วตอนนี้ล่ะครับ ทิศทางของ SoftBank เขามุ่งไปทางไหน หลังจากผ่านช่วงยากลำบากมา
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเดิมพันครั้งใหญ่กับเรื่อง AI แบบเต็มตัวเลยค่ะ มีโปรเจกต์ที่แบบว่าทะเยอทะยานมาก ชื่อ Stargate
Stargate
ใช่ค่ะ เป็นแผนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ AI ในสหรัฐเลยนะคะ ได้ยินว่ามูลค่าโครงการนี้อาจจะสูงถึง 5 แสนล้านดอลลาร์เลย
500,000 ล้าน
ค่ะ ร่วมกับ partner ใหญ่ ๆ อย่าง OpenAI Oracle แล้วก็ MGX ที่เป็นหน่วยลงทุนของ UAE ค่ะ คือเขามองว่า AI นี่แหละคืออนาคต
นอกจากโครงสร้างพื้นฐานแล้ว การลงทุนในบริษัท AI โดยตรงก็มีด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีลงทุนเพิ่มใน OpenAI เองด้วยนะคะ แล้วก็ตั้ง SB OpenAI Japan ขึ้นมาเพื่อพัฒนา AI สำหรับองค์กรในญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลย แล้วก็มีการเข้าซื้อ Ampere Computing ที่ทำชิปประหยัดพลังงานสำหรับ Cloud กับ AI แล้วก็ไปลงทุนใน Perplexity AI ที่เป็นสตาร์ทอัพทำ AI Search แข่งกับ Google อะค่ะ
โหยเรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวกับ AI จริง
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันตอกย้ำว่า SoftBank เขามองว่า AI คือคลื่นลูกต่อไปที่จะเปลี่ยนโลก แล้วเขาก็อยากจะเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงนี้ ตามวิสัยทัศน์ที่เขาบอกว่าอยากเป็นกลุ่มบริษัทที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีที่จำเป็นที่สุดของโลกนะคะ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่า SoftBank นี่ถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อที่คนไทยอย่างเราๆอาจจะไม่คุ้นเคย ไม่เหมือน Google Apple อะไรแบบนี้ แต่จริง ๆ แล้วคือผู้เล่นรายใหญ่มาก ที่อยู่เบื้องหลังคอยขับเคลื่อน คอยกำหนดทิศทางเทคโนโลยีสำคัญสำคัญที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับ ผ่านเครือข่ายการลงทุนที่ แบบว่าซับซ้อนแล้วก็ทรงพลังมาก ๆ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ ว่าการที่กลุ่มทุนใหญ่ ๆ ไม่กี่ราย อย่าง SoftBank เนี่ยกำลังทุ่มทรัพยากรมหาศาลเพื่อเร่งพัฒนา AI แบบก้าวกระโดดขนาดนี้ มันจะส่งผลยังไงต่ออนาคตของพวกเรา ต่อสังคม ต่อเศรษฐกิจโลก แล้วเป้าหมายที่คุณซนเขาตั้งไว้ว่า การปฏิวัติข้อมูลเพื่อความสุขของทุกคน ผ่าน AI เนี่ยมันจะเป็นจริงได้แค่ไหน หรือว่ามันอาจจะนำไปสู่ความท้าทายใหม่ ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงกันแน่นะคะ อันนี้น่าคิดตามมากๆค่ะ